สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณ Kru*Sakuldara อีกครั้งนะคะ กับชั่วโมงวิชาสังคมศึกษา วันนี้คุณครูมีเนื้อหาอะไรจะให้นักเรียนได้ดูกันเด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูจะพานักเรียนไปชมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนเรียนรู้เรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมชุมชน มาดูความหมายของคำศัพท์กันก่อนนะคะ ประเพณีก็หมายถึงสิ่งที่ประพฤติปฏิบัติสืบทอดต่อกัน จนกลายเป็นแบบแผนของวิถีชีวิต สั้นๆก็คือประเพณีก็หมายถึงสิ่งที่ประพฤติปฏิบัติสืบทอดต่อกันมานั่นเองนะคะ คำต่อมาคำว่าวัฒนธรรมวัฒนธรรมก็หมายถึงสิ่งที่แสดงถึงความเจริญงอกงาม ความมีระเบียบหรือความเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบแผนในการดำเนินชีวิตที่ปฏิบัติต่อกันมานั่นเองนะคะ วัฒนธรรมสั้นๆโดยรวมความหมายโดยในของมันก็คือหมายถึงการแสดงความเจริญงอกงามนั่นเองนะคะ การแสดงความ เข้าถึงของความเจริญงอกงาม คำที่สามชุมชน ชุมชนก็หมายถึงบริเวณที่มีคนอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม มีกฎระเบียบในการอยู่ร่วมกัน นั่นหมายความว่าสังคมจะเกิดความสงบสุข ชุมชนจะเกิดสงบสุขหรือไม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีการวางกฎระเบียบร่วมกันเพื่ออยู่ร่วมกันในชุมชนนั้นอย่างมีความสุข ทั้งนี้มันเกี่ยวข้องอะไรอย่างไร เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมชุมชนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า ประเพณีอะไรบ้างที่มันสัมพันธ์เชื่อมโยงกับชุมชนที่ชุมชนให้ความสำคัญไปดูกันค่ะ เรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมชุมชน ค่ะ ประเพณีแรกก็คือประเพณีลอยกระทงนะคะ เด็กๆเคยไป ลอยกระทงกับคุณพ่อคุณแม่ไหมเอ่ย เป็นอย่างไรบ้างคะ สนุกไหมคะ ประเพณีลอยกระทงจะเกิดขึ้นในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ตามปฏิทินจันทรคติของไทยนะคะ หรือก็จะอยู่ในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะคะ ถือว่าประเพณีลอยกระทงนั้นมีความเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมชุมชนอย่างยิ่งเลยนะคะ ภาพนี้คุณครูนำมาจากเว็บไซต์นะคะ เขาบอกว่าประเพณีลอยกระทงนั้นน่ะเป็นประเพณีโบราณของอินเดียที่ประเทศไทยรับมาปฏิบัติ ตามเรื่องราวได้กล่าวไว้ว่าในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ย มีนางนพมาศชื่อท้าวศรีจุฬาลักษณ์เนี่ยเป็นผู้ประดิษฐ์กระทงขึ้นครั้งแรกเลย โดยนำดอกโคทมซึ่งเป็นดอกบัวนะที่บานมีความโดดเด่นก็คือบานในช่วง วันเพ็ญเดือนสิบสองนะคะ ดอกโคทมจะบานในช่วงวันเพ็ญเดือนสิบสองเนี่ยก็จะนำเอามาใส่เทียบประทีปเพื่อบูชารอยพระพุทธบาทหรือรอย เป็นการบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะคะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปจากการทำดอกบัวเอามาประดับประทีปก็เปลี่ยนมาเป็นต้นกล้วยแทนนะคะ ประยุกต์ใช้และประเพณีประเพณีลอยกระทงนี้นะคะ ก็ได้มีการจัดทำขึ้นมาเพื่อถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคาที่ได้ ถ่ายสิ่งของไม่ดี เอาน้ำมาใช้นะคะ โยนสิ่งปฏิกูลอะไรเน่าเสียลงไปในแม่น้ำลำคลองนะคะ ก็เป็นการขอขมาลาโทษ แล้วก็ยังมีความเชื่อว่าได้ปลดปล่อยความทุกข์ให้ลอยไปกับ กระทงนะคะ เป็นความเชื่อ ในและก็มีการปฏิบัติสืบเนื่องกันมานะคะ กิจกรรมก็จะไปทำกันที่วัดนะคะ ประเพณีที่สอง ประเพณีวันเข้าพรรษานะคะ ประเพณีนี้นะคะ ก็จะมีความสำคัญเชื่อมโยงในเรื่องของการจัดกิจกรรมนะคะ ซึ่งจะตรงกับวันแรม หนึ่งค่ำนะคะ เดือนแปดนะคะ ถือว่าเป็นวันที่พระสงฆ์เนี่ยเริ่มอยู่พรรษาที่วัดเพื่อศึกษาพระธรรมโดยจะไม่ออกเดินทางไปไหนเลยนะคะ เป็นเวลาถึงสามเดือนกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นช่วงฤดูฝนด้วยเช่นกันนะคะ พุทธศาสนิกชนก็จะ ร่วมกันนะคะ แกะสลักเทียนรำถวาย เป็นการ จัดกิจกรรมของคนในชุมชน มีการฟ้อนการรำอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็น ถือว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่สำคัญแต่ละชุมชน และอีกอย่างหนึ่งก็คือทางรัฐบาลไทยเนี่ย ได้ประกาศนะคะ ให้วันเข้าพรรษาเนี่ยถือว่าเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการละเว้นอบายมุขทั้งปวงให้ออกมาจากร่างกายของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นประเพณีที่สอง ต่อมามาดูประเพณีที่สามนะคะ ประเพณีที่สามก็คือประเพณีวันสงกรานต์นะคะ เด็กๆก็คงเคยไปร่วม สาดน้ำเล่นการสนุกสนานในช่วงประเพณีวันสงกรานต์กันบ้างแล้วนะคะ ประเพณีสงกรานต์เนี้ยมีความสำคัญอย่างไรนะคะ เขาถือว่าประเพณีเนี่ย เกี่ยวข้องกับคนไทยมาอย่างช้านานเลยนะคะ อันนี้นักเรียนเห็นภาพแล้วนะคะ เขาบอกว่าประเพณีวันสงกรานต์เนี่ยจะตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปีเลย เมษายนนะคะของทุกปีเลย ก็จะถือว่าเป็น ประเพณี ขึ้นปีใหม่ของไทย เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนเลยเนี่ย เรียกว่าวันมหาสงกรานต์ ส่วนวันที่ สิบสี่ เมษายนเนี่ยเรียกว่าวันเนา และวันที่ สิบห้า เมษายนเนี่ยจะเรียกว่าวันเถลิงศกหรือวันขึ้นปีใหม่ไทยในอดีตนั่นเองนะคะ กิจกรรมก็มีความหลากหลายนะคะ มีการทำบุญตักบาตรนะคะ การก่อเจดีย์ทรายที่วัดนะคะ สนุกสนานมีการสรงน้ำพระการสาดน้ำดำหัวนะคะเกิดขึ้น เพื่อเป็นการขอพรนะคะผู้ใหญ่ในกิจกรรมวันสงกรานต์นี้นะคะทั้งสามกิจกรรมที่คุณครูนำเอามาให้นักเรียนวันนี้นะคะคุณครูขอสรุปกิจกรรมให้นักเรียนฟังเข้าใจสั้นๆง่ายๆนะคะทั้งสามกิจกรรมนี้คนในชุมชนจะมีสิ่งที่แสดงถึงวิถีชีวิตอย่างชัดเจนเพื่อเป็นการแสดงถึงความร่วมมือเป็นการหล่อหลอมสร้างให้เกิดขนบธรรมเนียมประเพณีของวัฒนธรรมชุมชนขึ้นมาให้เกิดความโดดเด่นทั้งสามกิจกรรมไม่ว่าจะเป็น วันลอยกระทงวันเข้าพรรษาและวันสงกรานต์ ประชาชนทุกคนที่อยู่อาศัยอยู่ในชุมชนในสังคมทุกส่วนจะมี สร้างความตระหนักรับรู้ว่าให้ความสำคัญของประเพณีนี้เป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูจะต้องลานักเรียนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ